การเปิดร้านกาแฟฟังดูง่ายใช่ไหมคะ แค่ซื้อเมล็ดกาแฟดีๆมาขายก็พอไหม จริงๆ มันซับซ้อนมากกว่านั้นนะคะ เช่น บางทีเราอาจจะมีค่าเช่าที่บางครั้งแพงจนเราคิดไม่ถึง ไหนเราจะต้องตกแต่งร้านให้ดูดีอีกอะค่ะ ถ้าร้านดูไม่สวย แล้วลูกค้าคนไหนเขาอยากจะมานั่งจิบกาแฟชิลๆกันล่ะคะ ไหนจะเรื่องของอุปกรณ์การชงกาแฟค่ะ บอกเลยนะคะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างมันแพง นี่แค่เริ่มต้นนะคะ เรายังไม่ได้รวมไปถึงวัตถุดิบหรือว่ารายละเอียดอื่นๆปลีกย่อยอีกเลยค่ะ ทั้งกาแฟ ทั้งนม ทั้งน้ำตาล วัตถุดิบต่างๆในร้าน บางทีเรายังต้องมีขนมเพื่อที่ว่าจะได้ให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปทานคู่กับเครื่องดื่มอีกนะคะอุ๊ยแล้วพนักงานล่ะคะ ยังต้องมีพนักงานที่ใส่ใจบริการลูกค้า เพราะฉะนั้นค่าจ้างพนักงานเนี่ยแหละค่ะ คืออีกหนึ่งต้นทุนที่คุณจะต้องเตรียมไว้เลยค่ะ คุณต้องแยกบัญชีส่วนตัวกับบัญชีของร้านอย่างชัดเจนค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเผลอเอาเงินของธุรกิจอะค่ะเอามาใช้กับเรื่องส่วนตัวอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องมีกระแสเงินสดเตรียมเผื่อไว้ค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ยค่ะรายได้ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ cover กับรายจ่ายที่เราจ่ายออกไป เมื่อคุณรู้ต้นทุนและวิธีการจัดการแบบที่พี่เน่บอกแล้วเนี่ย คุณยังพร้อมจะก้าวเข้ามาอยู่ในโลกของธุรกิจกาแฟอยู่ไหมคะ?